เรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ ดูสถานการณ์ล่าสุดของรัฐบาลเยอรมันนะ นี่คือตัวเลขล่าสุดเราเห็นตัวเลขลงมาต่ำต่ำแล้วนะเหลืออยู่ แปดร้อย กว่าล้านนะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นพันนะ สองพัน กว่าที่อยู่ในกระเป๋าตังค์อันนี้นะครับ เราไปเฝ้าดูตัวเลขเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยแกก็โอนออกโอนเข้าโอนออกโอนไปโอนมากันสนุกสนานเลยนะ แต่ภาพรวมเนี่ยถ้าคุณเห็นเนี่ยกราฟเนี่ยก็ลดลงแหละนะครับ ภาพรวมก็คือการขายทิ้งนะฮะ คุณจะเห็นเลยว่ามีโอนไปไหนบ้าง โอนไป Kraken นะฮะ โอนไป Coinbase Kraken นะ โฟร์ Trader ไปตามที่ต่างๆเพื่อไปขายนะครับ โอนไม่ได้น้อยนะ โอนไปทีเนี่ยเนี่ย ห้า สาม เค ห้า เค เนี่ย สามพัน บี ที ซี ห้าพัน บี ที ซี ไม่น้อยนะฮะ โอนแบบเป็นกุลุตกุลุตกุลุตเนี่ย คุณดูนะในรอบ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย เฉพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งกี่บรรทัดแล้วเนี่ยนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเยอรมันมีการขยับเขยื้อน แล้วก็ความน่าสนใจที่ผมพูดเสมอก็คือเขาโอนไป เขาไม่ได้ขาย โอ ที ซี นะ เขาขายที่ Exchange แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าไปตั้งราคาเซตเอาไว้นะ ไปบอก Exchange ว่า เอ๊ะ นี่ฉันอยากได้แถวแถว หกหมื่น นะ ถ้าเธอขายไม่ได้ หกหมื่น เธออย่าขายนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเด้งไปแถวๆ หกหมื่น ก็ดัมเต็มที่เลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราเห็นเรื่องของการดัมเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เราเห็นตัวเลขเนี่ยเกินขึ้นไหลไปหมดแล้วนะครับ หรือนี่คือการจะเคลียร์สต็อกกะว่าเอาให้หมดเลยคือไม่ถือละนะ บี ที ซี มีเท่าไหร่ดัมให้หมดนะ แต่ว่าขอเกี่ยงราคานิดนึงนะว่าราคาเท่านี้ปั๊บสั่ง Exchange ขายนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงมีเรี่ยวแรงไปต่อได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเทไปเกินครึ่งแล้วเนี่ย บี ที ซี ก็ลงแค่นี้เองนะ ก็ลงไม่ได้เยอะมากนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราไปดูภาพใหญ่กันก่อนนะ ภาพใหญ่ของเอ่อรัฐบาลต่างๆที่ถือ บี ที ซี เนี่ยผมไม่รวมจีนว่าจีนไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนออกมานะครับ เราเห็นอันดับหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะกินพื้นที่ส่วนใหญ่ตรงนี้ด้านบน สีเหลืองๆนี่คือรัฐบาลอังกฤษนะนี่ก็มี บี ที ซี เยอะเหมือนกันนะอังกฤษเนี่ยนะไอตัวสีเขียวเข้มเนี่ยคือเยอรมัน เยอรมันเนี่ยหดลงอย่างชัดเจนนะคือชาติเดียวเลยที่เน้นๆเลยคือเยอรมันนะฮะแล้วก็ดูเหมือนเคลียร์ไปเกินครึ่งจะไม่ถือแล้วหรือเปล่านะฮะเพื่อนๆคิดว่ายังไงเยอรมันจะไม่ถือแล้วจริงๆไหมนะเพราะว่าเกินครึ่งแล้วแต่ว่ามันมีการโอนไปแล้วโอนกลับไงคล้ายๆกับโอนไปเสร็จปั๊บสมมติมันขายไม่ได้ไอ้ตรงที่เหลือที่ขายไม่ได้ก็โอนกลับมาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเกิดความวุ่นวายพอสมควรในการโอนไปโอนมานะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเรื่องของ outflow เนี่ยจะเห็นในแท่งสีเขียวเนี่ย flow ออกเยอะมากๆนะฮะสำหรับตัว บี ที ซี นะฮะดูภาพใหญ่ก่อนนี่ฮะนี่คือรัฐบาลสหรัฐแท่งใหญ่สุดนะครับแท่งสีเขียวรัฐบาลอังกฤษและรัฐบาลเยอรมันตอนนี้เหลือค่อนข้างน้อยแล้วผมมาดูที่ อี ที เอฟ หน่อยนะครับหนึ่งในเหตุผลที่มันยังพยุงราคา บี ที ซี ได้อยู่เนี่ยก็คือ อี ที เอฟ คุณสังเกตนะว่าช่วงที่รัฐบาลเยอรมันจัดหนักๆเมื่อประมาณสองวันก่อนคือประมาณวันที่แปดเนี่ยแรงซื้อจากทางฝั่งภาคสถาบันเนี่ยหรือ อี ที เอฟ เนี่ยจู่ๆก็เยอะขึ้นมาแบบกระทันหันนะฮะเยอะมากๆเลยนะ BlackRock ก็จัดเข้าไปเนี่ย สามพัน เลยนะ สามจุดสามห้า เค นะ สามพันสามร้อยห้าสิบ บี ที ซี เยอะนะเว้ยอยู่ดีซื้อวันเดียว สามพัน กว่า บี ที ซี เนี่ยนะฮะในขณะที่วันที่แปดเนี่ยทาง Grayscale ปกติขายอย่างเดียวเนี่ยก็ซื้อเข้ามาตั้ง สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมี Fidelity นะซื้อไปอีกพันหนึ่งนะฮะ ARK ซื้อไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ Bitwise ซื้อไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเอาเจ้าใหญ่พอภาพรวมของวันที่แปดวันเดียวเนี่ยซื้อเพิ่มนะฮะไป ห้าพันสองร้อยแปดสิบ บี ที ซี เทียบกับรัฐบาลเยอรมันขายมาเนี่ยมันก็สูสีดูดีอยู่เหมือนกันนะแล้วก็นี่แหละถ้าถามผมว่าเหตุผลอะไรที่ทำไมมันไม่ดิ่งมากมายนะก็นี่แหละมันมีแนวรับนะจากนักลงทุนสถาบันนะ อี ที เอฟ มันถึงมีมีผลไงนะฮะของการผันผวนนะครับลองถ้าไม่มี อี ที เอฟ เด็นะฮะแล้วรัฐบาลเยอรมันเทแบบนี้ผมว่าทุกคนได้เห็น บี ที ซี ลงสุดใจนะเหมือนที่ที่เราเคยเจอมานะในช่วงหลายๆ ไซเคิลก่อนหน้านี้นะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากให้ติดตามคือสองวันล่าสุดนะครับเมื่อวานนะมาดูยอดเมื่อวานหน่อยยอดเมื่อวานเนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือหนึ่งคือ BlackRock ซื้อน้อยลงนะจาก สามพัน เนี่ยเหลืออยู่แค่ สองพัน เองแต่วันนี้ตัวเลขยังไม่ออกมานะเดี๋ยวจะออกมาประมาณ สิบเอ็ดโมง Grayscale จากซื้อเนี่ยก็กลับมาขายอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมวันนี้ขายเมื่อวานเนี่ยขายไปหกร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะคนที่เคยซื้อเยอะๆเนี่ยก็เหมือนจะซื้อน้อยลงนะอย่าง BlackRock ซื้อน้อยลงแต่ Fidelity มากขึ้นนิดนึงนะฮะแล้วก็ ARK มากขึ้นนิดนึง Bitwise กลับมาขายแต่ภาพรวมของเมื่อวานเนี่ยพูดง่ายๆก็ซื้อน้อยลงนะซื้อประมาณสัก สามพัน กว่า บี ที ซี นะครับวันนี้นะยอดที่รวมล่าสุดยังไม่มี BlackRock ซื้อมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย นะงั้นชัดเจนเลยแต่มันยังไม่รวม BlackRock นะ ชัดเจนเลยว่าแรงซื้อของ อี ที เอฟ นะของ นักลงทุนสถาบันเนี่ย เริ่มน้อยลงในวันสองวันนี้นะครับงั้นเพื่อนๆอาจจะต้องจับตามองตอนนี้มันเหมือนเป็นจุดชิงไหวชิงพริบนะฮะไอ้ demand ก็เริ่มแบบไม่ค่อยซื้อแล้วนะฮะไอ้ supply เองก็ขายขายขายหยุดหยุดขายขายหยุดหยุดแล้วเหมือนเล่นเกมจ้องตากันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าราคาจะลงจากจุดนี้ไหมนะไอ้ห้าเจ็ดพี่จะลงไปห้าหนึ่งไหมห้าสองไหมทุกคนแช่งเต็มที่ ไม่รู้เว้ย <laughs> ไม่รู้เว้ยมันอยู่ที่การประคับประคองของ อี ที เอฟ ตรงนี้แหละนะว่าจะเอาอยู่หรือไม่เอาอยู่นะครับแล้วก็เยอรมันเนี่ยถามว่ายังเหลืออยู่ไหมยังเหลืออยู่นะสต็อกก็ยังเหลืออยู่ตอนนี้ยังเหลือแปดเก้าสามเนี่ยไม่ถึงเอ่อพันล้านนะฮะแต่ว่ามีแปดร้อยกว่าล้านเนี่ยสำหรับ บี ที ซี ก็ยังคงขายต่อได้อีกนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลอื่นจะซ้ำอีกก็อาจจะลงได้อีกนะเราต้องดูแหละแต่เยอรมันดูเหมือนจะไม่ไม่เก็บเอาไว้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็มีการส่งไปที่ Exchange ต่างๆขายตรงๆไม่มี โอ ที ซี นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเมื่อ บี ที ซี ในมือของเยอรมันเนี่ยมันน้อยกว่าครึ่งละก็ใกล้จบละแรงขายมันก็จะไม่ aggressive เหมือนตอนต้นๆที่จะเทขายนะจากนี้จะขายอะไรมันก็เหลือก๊อกสุดท้ายแล้วก็ต้องระมัดระวังในการขายควรจะต้องทำกำไรในการขายให้มากที่สุดนะครับขายจุดที่ได้เปรียบที่สุดนั่นเองนะฮะมันก็เป็นเรื่องธรรมดามีเยอะเราก็ต้องไปขายจุดได้เปรียบเยอะๆนะครับอ่ะอันนี้คือแนวโน้มของการเอ่อ move นะของรัฐบาลเยอรมันยังไงเดี๋ยวตอน ช่วงตอนเย็นวันนี้นะผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้ข้อมูลมันมีแค่นี้นะฮะงั้นเราจะได้มองราคากันแบบระยะสั้นได้แบบโอเคหน่อยนะครับ